ใครที่ติดตามทางออนไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาไถฟีดไปไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook Twitter น่าจะเห็นภาพนี้เป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ช่วงค่ำนะแล้วก็ตลอดทั้งคืน
อืม ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งเช้าวันนี้ด้วยเรื่องของไฟป่า
อาหนักมาก
อืม
ภาพของไฟที่ลุกไหม้บนเขาทั้งลูกที่นครนายกนะครับ
เลย ค่ะ ค่ะ
โอ้ภาพน่ากลัวครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อุปสรรคปัญหาเนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะควบคุมเพลิงได้
อืม
อืม
คือทุกอย่างมันยากไปหมดนะครับภาพนี้เนี่ยในโลกออนไลน์ก็ตั้งคำถามถึงเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะครับว่าวันนี้เนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติการควบคุมไฟป่าได้อย่างแน่นอนครับ พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ของเขาแหลม-เขาชะพลูที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่ถูกแชร์ออกไปลักษณะเปลวเพลิงแสงเพลิงเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขาทั้งลูกฮะ
อื้อฮือแดงแดงเถือกเลยอ่ะ
แดงฉานทั้งลูกครับ
ครับ
ดูเผลนๆไม่คิดเลยว่าจะเป็นบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นภูเขาไฟระเบิดในต่างประเทศเลยครับ
นี่นี่นี่ภาพนี้ชัด
เนี่ยฮะ ทั้งลูกจริงๆอะครับคุณผู้ชมครับ คล้ายๆกับลาวากำลังไหลลงมาด้านล่างแดงฉานไปทั้งลูกราวกับทะเลเพลิง ทีนี้ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็ต้องทำงานกันอย่างหนักนะครับแข่งกับเวลาทั้งระดมรถน้ำทั้งหมดที่มีเข้าฉีดดับไฟแล้วก็เข้าสกัดไม่ให้ลุกลามเข้าสู่ชุมชนโดยรอบโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเนี่ยท่านเข้าพื้นที่สั่งการด้วยตนเองนะครับโดยให้รถน้ำอยู่ที่บริเวณรอบเขาทั้งสองลูกนะครับ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่นะครับ ก็จัดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เร่งอพยพออกมาให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้เนื่องจากว่าลักษณะพื้นที่เนี่ยเป็นเขาสูงชันประกอบกับมีลมแรงนะครับก็ทำให้ไฟเนี่ยปะทุแล้วก็ลุกลามอย่างต่อเนื่อง นี่คือปัจจัยสำคัญแล้วก็อุปสรรคสำคัญขณะที่ในช่วงดึกเนี่ยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านก็บอกว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนื่องจากว่าเป็นภูเขาที่สูงชันการทำงานในช่วงเวลากลางคืนไม่สามารถที่จะดำเนินการมากกว่านี้ได้นะครับจึงต้องทำได้แค่เพียงสแตนบายกำลังเท่านั้นครับแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับอุปกรณ์ดับไฟไว้บริเวณด้านข้างภูเขา โดยในวันนี้นะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จะมีการส่งเฮลิคอปเตอร์ KA-32 มาช่วยดับไฟป่าซึ่งจะขึ้นปฏิบัติภารกิจในวันนี้ช่วงเวลา 13 นาฬิกาทางนี้ก็ขอให้ประชาชนเข้าใจเนื่องจากว่าการดับไฟป่าในที่สูงชันเวลากลางคืนนั้นไม่สามารถทำงานได้เพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อกำลังพลต่อเจ้าหน้าที่อย่างมากนะครับกำลังพลที่ทำภารกิจนั้นอาจจะมีความเสี่ยงแต่ในเวลากลางคืนก็มีเจ้าหน้าที่สแตนบายอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว